นักโหราศาสตร์หลายหลายท่านคงจะทราบแล้วว่าปีหน้า ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราหูจะย้ายจากราศีพฤษภ ไปที่ราศีเมษนะคะ โดยจะย้ายวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสองยี่สิบสี่นาทีค่ะ ย้ายไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าตอนที่ย้ายไปนั้นมฤตยูยังอยู่ที่ราศีเมษ เหมือนกับว่าพอราหูไปอยู่ที่ราศีเมษมฤตยูจะกระตุ้นพระราหูให้ทรงพลังมากขึ้นนะคะ จะเป็นดาวบาปเคราะห์ที่ร้ายแรงกว่าราหูปกติ ส่งผลให้มีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นค่ะ อาจจะอุบัติจากโควิด สิบเก้า เดิมให้รุนแรงกว่าเดิม หรือว่าอาจจะเป็นโรคใหม่อีกสายพันธุ์หนึ่งไปเลยก็ได้ ที่ไม่เกี่ยวกับโควิดเลยนะคะ แล้วก็โรคที่เกิดใหม่เนี้ยจะอยู่ไปยาวนาน สิบถึงสิบสอง ปีค่ะ แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย มีดาวอาทิตย์นะคะ ดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศของ ลัคนาโลก ดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนโจรนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเลย จะมีคนเจ็บป่วยล้มตายเป็นอันมาก แล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีดวงเมืองแย่มากนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ในเดือนเมษายนวันที่แปดนะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ดาวพฤหัสบดีเสิร์ชเข้าไปในราศีมีน พบวินาศดวงเมือง จะมีบุคคลสำคัญนะคะ ของดวงเมืองประเทศไทยแล้วก็ดวงโลกเสียชีวิต ด้วยโรคร้ายแรงหรืออุบัติเหตุค่ะ เป็นคนที่คนนับถือเยอะนะคะ เป็นคนที่มีศีลธรรม มีคุณธรรม มีคนนับถือมากมาย มีชื่อเสียง มีตำแหน่งสูงนะคะ ยศใหญ่โต หรือไม่อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้มียศตำแหน่งใหญ่โต แต่เป็นคนที่มีคุณธรรมสูง มีความดีเป็นที่ประจักษ์ ที่คนยอมรับว่าเขาเป็นคนดีก็ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย บางบุคคลนะคะ บุคคลดาวพฤหัสบดีบางบุคคลเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียง เพราะว่าเป็นคนที่มักน้อย เป็นคนสันโดษ สมถะ ไม่ชอบเด่นดังก็ได้ค่ะ ก็เป็นดาวพฤหัสบดีได้เหมือนกัน แล้วก็ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังมีดาวศุกร์โคจรเข้าไปเป็นวินาศของดวงเมืองอีก ก็จะมีดารานักแสดงคนที่มีชื่อเสียง นางงาม นายแบบ นางแบบนักร้อง คนหน้าตาดี คนสวยคนหล่อ เสียชีวิตนะคะ จากโรคภัยหรืออุบัติเหตุอีกด้วยค่ะ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เราต้องระวังเป็นอย่างมาก เป็นปีที่ร้อนระอุ มีเรื่องโรคภัย เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นมากมายค่ะ เราต้องทำความดีเข้าไว้นะคะ เพื่อให้เราอยู่ต่อไปในโลกอนาคตค่ะ